สวัสดีค่ะอีกรอบนึงค่ะพี่น้องสวัสดีอีกรอบนึงเนาะ มานี่ก็มาล่องเรืออีกแล้วจ้ามันนี่จะพาไปเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะ อันเรือเพิ่นพามาอีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ตึกใหญ่ๆนั่นเชคสเปียร์ Theatre เนาะโรงละครของเชคสเปียร์นะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยจะพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเนาะ แล้วสิมีอันหกอันหงส์เนาะพี่น้องหงส์เห็นบ่ นกหงส์เห็นบ่นี่น่ะ เต็มตาฟังอยู่เต็มตาฟังคนก็มาอัน ให้อาหารมันเนาะพี่น้องเห็นบ่ ทุกโตสิมีเบอร์นะพี่น้องนะ ทุกโตสิมีเบอร์ของมันเองนะ เขาสามารถให้อาหารได้กันกับ มาหาคนเต็มอยู่ก็บ่ย่านเนาะ พี่น้องเห็นบ่ ทั้งหมดก็เป็นตลาดนัดจ้าเดี๋ยวขึ้นไปก็จะเป็นยางตลาดนัดเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ โอ้นี่เป็นพายเรือพี่น้อง อันซะผู้หญิงเป็นคนพายผู้ชายเป็นคนนั่งเนาะบัดนี้ คือจะมาบ่แม่นผู้ชายพายเรือแต่เนาะบัดนี้ อันผู้หญิงพายเรือบัดนี้ พี่น้องเห็นบ่ นี่เชคสเปียร์ Theatre โรงละครของเชคสเปียร์ ใหญ่นะพี่น้องใหญ่แห้ง ใหญ่อลังการงานสร้างเลย คนก็มา หลายนะคนมาเที่ยวหลายนะเหมือนก็ถือว่าโอเคนะทั้งอากาศหนาวสิคนก็มาเที่ยวหลายนะ ก็ถือว่าคนยังมาหลายอยู่
That's what Steve does
What they doing?
with the magnets.
All right, all right.
Steve goes down the canal and does it.
Yeah.
They spent all day doing that by the ferry yesterday.
Yeah.
They're filming themselves doing it as well, but like, there's going to be nothing in there of, of interest. If you're going to do magnet fishing, you should do it by a lock because you often get lock keys.
That's what my mate goes down the lock.
Exactly.
อื
Where we live in Great Barr Burton.
มพี่น้องเห็นบ่
He goes down to the lock.
Yeah, but I don't know what those two crowds are. I, I assume they're live streaming.
อยู่ไสก็มีหม้องอันนกหงส์เนาะพี่น้องอันเป็ดหงส์หงส์หงส์ขาวหงส์ของน้อง
If you
หงส์ของราชินีนะพี่น้องเนาะ
run out. No, but
ของราชินี
Well, you hear about a lot of that.
เพิ่นสิมีอันไมโครชิปทุกตัวนะพี่น้องอันนี้
police station
สิบินไปฮอดไสหน้าหนาวเพิ่นสิบินไปอันแอฟริกาพี่น้องเพิ่นสิบินไปอยู่หม้องเมืองฮ้อน อันพ้นทั้งพุ่นจังรู้ว่าเป็นนกทางใดเนาะเพิ่นก็สิเบิ่งนำอันไมโครชิป
Maybe they're mates
ว่านกบินมาจากอังกฤษนะหน้า
they're making themselves more
อุ่น อากาศอุ่นเพิ่นก็สิบินกลับมาคืนนะพี่น้องเนี่ยนกพวกนี้
you know.
นกหงส์ หงส์ขาวจ้ะ อืมพี่น้องโอ้ อันนี้คนพายเรือ พายเรือนำคลองเอ้าคือเลี้ยวไปเข้าป่าเนาะเป็นไง เพิ่นคือเลี้ยวเข้าป่า อ๋อเพิ่นมีหม้องบังคับเรือนำโอ้มีนก ทั้งพี่เขาพายเรือหลายเด้อน่ะทั้งพี่ฟังพี่คนพายหลาย อืม น้องเห็นบ่ We never walk this way.
All right. No, we've never walked this far down, no.
Yeah, we always inside the town.
We walked up down that side, didn't we? We went to, for a drink a couple of times. There's some nice pubs over that side.
อ่าฮะ พี่น้อง เห็นบ่
But not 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 that this far down, I don't think.
อันนี้ผู้ชายพายเรือใครแน่ ผู้ชายพายเรือนะคะ อันนี้กับผู้ชายพายเรือ อันนี้ผู้หญิงพายเรือ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ โอ้หลายหลายพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งไงเบิ่งซื่อๆว่า มันความแตกต่างระหว่างบ้านเฮากับบ้านเขาเป็นจั่งใดเนาะ พี่น้องเบิ่งน้ำใสสะอาดขนาดใดพี่น้องให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะเห็นบ่เห็นพื้นมันเลยนะ แต่น้ำเลิกนะแต่เห็นพื้นมัน อันนั้นต้นนั้นหญ้าจ้ะต้นหญ้าในในน้ำบ่แม่นขยะเด้ ต้นหญ้า หญ้าดอกไม้นะ อันนั้น church จะโบสถ์เพิ่น มาทางโบสถ์เด้อพี่น้องอันนี้เบิ่งโบสถ์เพิ่นมาฮอดโบสถ์เนาะ อืม งามเด้พี่น้องมันเป็นจั่งซี้ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออมันแตกต่างจากบ้านเฮา บ้านเฮาก็อยากให้มันสะอาดสะอ้านซี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวไปหลายทั้งที่บ้านเฮานักท่องเที่ยวหลายนะ เห็นบ่พี่น้องนี่ church นี่โบสถ์เพิ่นเนาะ คนอังกฤษหลายๆคนก็สิยามเว้าถึงเมืองไทยก็โอ้ฉันอยากไปฉันอยากไปสวยงามนั่นซี้นะก็อยากให้เฮ็ดเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง อยากให้ความงามเป็นจั่งซี้คือจั่งบ้านเมืองเขา ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆก็บ่ได้ว่าบ้านเราบ่ดีก็ดีคือกันล่ะเพียงแต่ว่าอยากให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องเห็นบ่ อ๋อมาฮอดสุดมื้อนี้ก็ห้ามไปทางพู้น สุดเขตหม้องนี้แล้ว อืมเดี๋ยวเพิ่นก็สิเลี้ยวกลับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งบ้านคนนะ บ้านคือหลังใหญ่ก็ โตมโหฬารเด้อพี่น้องมีแต่บ้าน หลังใหญ่หลังโต สนามหญ้าก็ใหญ่โตมโหฬาร นั่นบ้านคนรวยเนาะ บ้านคนมีเงิน เบิ่งสนามหญ้าบ้านเพิ่น อยู่ข้างคลองข้างคลองเนาะ อันนี้ก็เรืออันของบ้านเพิ่นเนาะ ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวเลาะล่องคลองแม่น้ำเนาะก็เอาไว้จั่งซี้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งบ้านเพิ่น ใหญ่โตมโหฬาร อันนี้เรือก็โค้งกลับแล้วเนาะพี่น้อง สะอาดสะอ้านมากพี่น้องข้อยเห็นแล้วโอ้ย คือมางามแต่บ้านเพิ่น ก็บ่แม่นบ้านเฮาบ้านเฮาบ่ดีบ้านเฮาก็ดีคือกันนั่นล่ะจั่งใดก็บ้านเฮาก็ต้อง อันสิร้อนสิหนาวก็บ้านเฮาแหล้วเนาะแต่เพียงแต่ว่าเฮาอยากให้เขาเห็นความงามซื่อๆ เขาพัฒนาจั่งใดเนาะอยากให้เขาเห็นอยากเห็นให้อยากให้เขาเห็นจั่งซี้เนาะ อืม น้องเบิ่งต้นไม้ข้างคลอง งามนะ เขียวหมดเลย อันนี้เรือลำนี้ เพิ่นมาจอดนอนหม้องนี้เนาะ เจ้าของเรือ เครื่องเล่นของเขาก็จะมีงานสวนสนุกเนาะพี่น้อง จะมีงานสวนสนุก อืมคนก็มาหลายหลายเกิดมีแดดนะพี่น้องก็เต็มสนามนี่เลยนะ เกิดมีแดดนะอันนี้มันบ่มีแดด ฝรั่งมานั่งตากแดดกันมีแดดเนี่ยเต็มเลยแหละ แต่ก็บ่มีทะเลาะเบาะแว้งกันนะ โอ้ยจะมาบินหัวอัน ไก่หัวก็สิบ่ขี้ใส่หัวข่อยบ่จ้ะนกก็ได้ อืมพี่น้องเห็นบ่ สวยๆงามๆ พี่น้องเห็นเบิ่งหกน้องหกอันหงไกลๆเนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็เรืออีกลำหนึ่งพี่น้องอันนี้ลำใหญ่ มีทุกอย่างในนี่เลยงามนะข้างในนะงามงามเด้ โอ้ยเป็ดน้ำห้องแซ่บสะ ทั้งปีมีแต่คนพายเรือเต็มเลย น้องเห็นบ่ นกหงส์ คนพายเรือกันมีแดดเลยพี่น้องเอ้ยเต็มคลองเลยนะนี่ สถานที่มันก็ดีเนาะ สถานที่มันก็ดี อืมดีหลาย ออกกำลังกาย อืม คนก็ว่าหลายได้อพี่น้องก็หลายได้อล่ะใครแน่ได้อล่ะบ่แม่นว่าบ่มีคนเลยคนก็หลายนะ อันนี้ผู้ชายพายเรือ อันก็มีงานอย่างน้อบัดนี้ อ๋อเขาถ่ายหนังพี่น้อง เขาถ่ายหนัง เขากองอันหนังเพิ่นกองละครกองหนังเพิ่น เพิ่นมาถ่าย พุ่นน่ะ อืมมีแต่เป็ดเท่านั้นเลยพี่น้อง หงส์นกหงส์ ผู้ชายพายเรือนะคะ น้องเห็นบ่ อันนั้นเรือแคนูจ้ะพี่น้องเรือแคนูก็จะพายแข่งกัน เด็กน้อยก็จะพายแข่งกัน พี่น้องเห็นบ่ เรือแคนู มีทุกเรือเลย อืม เด็กน้อยก็มานี่เนาะพวกนักกีฬาเด็กน้อยเนาะเขามาซ้อมเนาะ มีทุกอย่างเลยพี่น้องเห็นบ่สนุกสนานกัน พี่น้องนี่ในเรือเนาะมีคนผู้โดยสารมาจากคนเรือลำนี้มีผู้โดยผู้โดยสารมาจากคน มีสี่ห้าคน อันนั้นอันคนบริการเนาะอันนี้ก็คนขับเรือนี่พ่อใหญ่อันลูกค้าเพิ่นอันผู้โดยสารอยู่ทางหลังก็มีเกิดว่าฝนตกเขาก็นั่งอันทางหลังจะมีหลังคาป้องกันเนาะเนี่ยกับมันนี่มาฮอดหม้องฝั่งแล้วจ้าฮอดตาฝั่งแล้วก็สิขึ้นตาฝั่งเนาะเพิ่นสิเอามาจอดหม้องเก่าหม้องเฮาขึ้นน่ะเนาะเรือเพิ่นงามบ่พี่น้องอืมเพิ่นสิจอดให้เราลงเนาะ
Thank you, folks. We do hope you enjoyed that.
Thank you very much. Thank you. น้องใครพี่ต้องมาเปิงเขาเปิดประตูน้ำเนาะ ประตูน้ำก็เปิดให้เรือไปนะพี่น้องบ่ประตูน้ำเปิดแล้วจ้า เห็นบ่ให้เรือลำนี้ไป พี่น้องเห็นบ่นี่คือประตูน้ำจ้า เห็นบ่น้ำก็สิไหลลงมาก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวไปพ่อใหญ่เพิ่นบายบายอือเรือท่องเที่ยวก็เปิดประตู ให้คนท่องเที่ยวไป เดี๋ยวพอเพิ่นไปแล้วมันก็จะปิดขึ้นพี่น้อง <laughs> เรือบังคับ พี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเด้อเข้าไปแล้วเรือลำไปก็เขาเขาก็สิปิดนะ มันสิปิด เนี่ยเห็นบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็เขาสิปิด
Yeah, the swan there with its chicks, look.
Yeah
Chicks.
Swan with chick. อืม พี่น้องพามาเบิ่งอันหงส์เนาะเป็ดหงส์เนาะ พุ่นน่ะ งามพี่น้องเห็นบ่ อ๋อเขาให้อาหารมัน เขาให้อาหาร หงส์ขาวจ้าพี่น้องเห็นบ่ ให้เบิ่งไกลๆเนาะ อืม ไปเบิ่งทั้งพุ่นพี่น้องหลายๆ พี่น้องเห็นบ่หงส์ขาวจ้ะ หงส์เป็นหยังก็มีสีน้ำตาลจ้ะพี่น้องแต่นั่นเพิ่นมาท่านไหนใหญ่เพิ่นก็สิเป็นสีน้ำตาลเนาะ พอเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเป็นสีขาว นะพี่น้องบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆเนาะ